เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตามองหนักมากสำหรับนักแสดงหนุ่มนิกกี้ ณฉัตร และนักแสดงสาวก้อย อรัชพร แม้ว่าทั้งคู่จะยังปากแข็งไม่ใช้คำว่าแฟน แต่ก็มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนคลับได้ชมกันอยู่เสมอ จนเกิดเป็นกระแสคู่จิ้น เอฟ ซี ขาหื่น ที่ชวนให้ชาวเน็ตติดตามความน่ารักความฟินของทั้งคู่มากขึ้น โดยล่าสุดหนุ่มนิกกี้ได้โพสต์คลิป
ลูกน้องผมครับ จ้างแทน
พร้อมระบุแคปชั่นว่าลูกน้อง
จ้างแทนโต้งละ ไอ้หนูขับไปดิลูก
ค่าจ้างเท่าไหร่คะ
ขับไปดิลูกไป
โดยเป็นคลิปที่สาวก้อยขับรถให้หนุ่มนิกกี้ น่ารักดีต่อใจแฟนคลับ